ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินเปล่า ได้ยินแล้วตอบด้วยครับ อ๋อเขาจะไม่ตอบเราใช่ไหมโอเค <coughs> ให้ทักทายแฟนๆนะครับแล้วชวนจะบอกไม่ใช่อ๋ออ่านผิดอ่านผิด โทษทีโทษทีโทษทีฮะสวัสดีครับสวัสดี โอเค ติดปั่นมาแล้ว เป็นไงบ้างทุกคนครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับ แอดมินสุดเทพแบบผมนะฮะเขียนเขียนสคริปต์ไปครับเนี่ยหลงตัวเองเหมือนกันนะครับ มันหลงตัวเองไปเปล่า อ่าก็เก้าเก้านะครับวันนี้เป็นวันช็อปแห่งปีไหนไหนใครช็อปอะไรเราแคปมาให้ดูหน่อยฮะ เคปเคปอะไรครับเนี่ยอ๋อ แคปมาให้ดู มีคนจะขึ้นพูดเราสามสิบคนนะครับ แต่ผมไม่ให้ขึ้นหรอก เร็วทุกคนติดแท็กสามารถติดแท็กได้นะครับแล้วก็แชร์มาให้ดูว่า มีอะไรบ้างเรามันมีคอมเมนต์ให้อ่านปะไม่มีด้วยใช่ อ๋อคอมเมนต์อยู่ในนี้
ใช่เปิดใน
ทุกคนคอมเมนต์มาในแท็กถือว่าคุยกันในนี้ ไหนๆก็เรียน Gross Anatomy มาแล้ว มาดูกล้ามเนื้อซูลูดีว่าใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนกัดแอดมิน ใครเรียนครับ ใครใครเรียนกับพี่ครับเนี่ย เรียนกันไหนวะ
อันนี้
อ่าทุกคนมันมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับก็คือให้ทุกคนย้ำกันมาเลยว่า จะให้ผมทำอะไรในวิดีโอพิเศษ ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนติดแท็กกันมาเยอะๆครับ ไม่มีที่ไหนมาก่อนก็อ๋อผมผมผมเกลียดคำนี้มาก <laughs> เอ่อ อ่าทุกคนมันมีการแจกโพลารอยด์ด้วยนะครับพร้อมลายเซ็นก็คือมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับมาลุ้นเป็นผู้โชคดีในการรับโพลารอยด์ อ่านอ่านได้ได้ น้องยินสนุกไหมครับสนุกมากนะผมชอบแคมเปญนี้มากในการมาเทคโอเวอร์ รู้สึกแบบปกติชาวบ้านจะตอบกันนี้ป่ะ ไม่ใช่ไหม มีบ้าง อ๋อก็มีบ้างโอเค <laughs> สายตาบ้างเปล่ามากเลยเนี่ย
กวนกวนกวน
เอ้ยมึงพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเพื่อนเสียงดัง ไม่ได้อยู่ที่ผมนะเนี่ยปัญหา คุยกับยินดีน้อง แล้วที่ไหนก่อนเนี่ย ฮะ แล้วที่ไหนก่อนเนี่ย แล้วพี่มาจากไหนครับเนี่ย แล้วคืออะไรอ่ะ ไม่มีโชค ดีค่ะตัดเราไปเลย อยากให้แอดเปาคุย อืม ครับ อืมล่าสุดซื้อของใน Shopee จะบอกให้ผมจ่ายให้หน่อยว่าไง <laughs> จ่ายให้หน่อย ได้มาดิ เดี๋ยวเก็บกับทางคุณอ่านได้เลยครับ โยนเออะโยน โดดบันจี้จัมป์ค่ะ อืม แอดตอบไม่ทันค่ะ ควรแก้ไงดี อืม ครับ รู้สึกดีนะมี Verify ข้างๆอะไรเงี้ย รู้สึกรู้สึกดี <laughs> มันมีสีฟ้าๆข้างๆหน้ารูปโปรเรารู้สึกว่าน่าสนใจละเมื่อไหร่จะให้กูครับเนี่ย
หรือสลับแอคกันเลยเอา Shopee
ได้ไหมครับ สลับแอป Shopee พี่เอาแอปผมไป
เอาแอคแปดแสนให้ Shopee ไปเลย
ผมผมขอแอป Shopee แล้วผมเปลี่ยนชื่อ อย่างน้อยผมได้ Verify พี่ก็ไปเปลี่ยนชื่อตรงนู้นพี่ไปขอได้ไหม อย่างน้อยผมขอติ๊กถูกสักอันหนึ่งได้ไหม
ถ้าอยากได้ติ๊กถูก
แค่แค่อยากได้มีมีใครมีขายไหม ในใน Shopee มีขายไหม Verify ไม่มีเนาะโอเค แอดแอดวันนี้กินหอยนางรมไหม มีไหมล่ะ อยากกินอยู่นะ อืมฮึสั่งใน Shopee Food ครับสำหรับใครที่อยากกินข้าวนะฮะ ครับ เอ่อ ขอที่อยู่หน่อยจะส่งไปเก็บปลายทาง
คุณแดนนิ่ง
ฮะเรามาเวประหยัดซะแล้ว อยากจะส่งของให้แต่ขอที่อยู่หน่อยเดี๋ยวไปเก็บปลายทาง อ๋อ เราอยากให้ของแต่เรามาเวประหยัดอะคุยคนเดียวเหงาไหมเดี๋ยวขึ้นมาคุยด้วย พี่อยู่ชั้นยี่สิบกว่าเลยนะครับ ขึ้นขึ้นมาไง อืม ซื้อทวิตเลยลูกคนรวยๆ <laughs> อยากกินข้าวแต่กินคนเดียวไม่อร่อย แอดมินมากินข้าวด้วยกันไหมคะ นี่มาคนนี้มาเวรเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย แอดรีบขายบัตรมีนนะครับ ไม่งั้นเงินจะหมดก่อน คุณอ่านว่าไง
ใช่แล้วครับ
เก็บไว้ก่อนพี่สาวใจเย็น เก็บไว้ก่อน เชื่อผม ปลายเดือนมาแน่ ใช่ปะ ไม่รู้ ประมาณนั้นแหละ
น่าจะสองตุลาถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
น่าจะสองตุลาเขาว่างั้น เก็บไว้ก่อน เงินเดือนออกพอดีเลยนี่ คนดูกี่คนเราดูยังไง
ไม่รู้
ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาครับ อ่า สองพันกว่าคน กำลังฟังผมอยู่ครับ เชื่อแล้วครับว่าว่าง <laughs> วันนี้วันอะไรครับเนี่ย วันศุกร์ อ๋อ เลิกงานกันแล้วหรือเปล่า เก้าจุดเก้า อย่าลืมช็อปกันได้นะครับ เป็นไงล่ะ
ไม่เอาจุดได้ไหม
เก้าเก้า ครับ แม่ เก้าเก้า ครับ อย่าลืมช็อปครับ ไม่เอาจุดฮะ เก้าเก้า อย่าลืมช็อปกันด้วยนะฮะ ใช่ มันเป็นวันช็อปแห่งชาติอยู่แล้ว
ปล่อยโค้ดแล้ว
แห่งปีครับ ใช่ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นฮะ
ไม่เอาไปใช้โค้ดได้เข้าใจ
มีแจกโค้ดส่วนลดด้วยนะครับผม ก็คือตรง หน้าทวิต พี่เขาแปะไว้แล้วครับ ใช้ได้ ลดเท่าไหร่ครับ
อะไรอ่ะ
ใช่ ลดร้อยหนึ่งครับ เยอะอยู่นะ ไว้ตัดแล้วแอดมิด หิวไหม แอดมินหรือเปล่า ยิงต่อ <laughs> คนละความหมายนะ สองตุลาได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจเงินเดือนออกพอดี เขาว่างั้น โอ้ย โห เขาเติม Verify ให้อันเท่าบ้านเลย ว่าไง ไม่มีใครทำงานเกี่ยวกับองค์กรแบบ Twitter ไอ จี Facebook ไหมครับ ขอเส้นสายหน่อยครับ ผมอยากรู้ปัญหาเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกทำงานอยู่เปิดสเปซเลยลาออก พี่ ยุคนี้มันหาเงินยากนะฮะ ทนไปก่อน
หนึ่ง
เขาถามว่าส่วนลดหนึ่งร้อยถ้าเกิดซื้อสามสิบบาทมีทอนให้เขาไหม มีทอนใช่ไหมครับ ไม่มี อ๋อ ไม่ลด โอเคครับ
อืมไม่เย็นจะเจอ ดูปะวะ ไม่เป็นไร
พี่แอดมินเกิดก่อนน้องสองวัน เกิดก่อนน้องสองวัน เกิดเดือนเดียวกับแอดมินด้วยนะคะ เขินเลยนะ ติดตามอยู่เสมอ พิมพ์อย่าลืมเว้นวรรคกันด้วยนะฮะ
มันบอกได้
พิมพ์ทีหลังอ่ะ หัดใช้สเปซบาร์ครับ ขอให้เป็น
ไม่อยู่
มีโค้ดส่งฟรีไหมเขาถาม
นี่เข้าไปในแอปเลย
เดือนนี้ มีครับเข้าไม่ใช่เครื่องนี้ ผิดเครื่อง <laughs> มีครับเข้าไปในแอปเลยฮะ
กดผ่านกดผ่าน
กดผ่านลิงก์เลยครับผม ศึกด้อมช็อปเดือดครับ มีพายกระซิบด้วย
อืม
โค้ดหมดแล้วอ๋อฮะ ฉันกำลังคิดว่าจะซื้ออะไร อ้าว ไว้ พี่สาวโค้ดหมดแล้ว โทษทีนะ
กดอันนั้น
หมดแล้วเหรอ
ยังใช้อยู่
อืม แต่เพิ่งโพสต์เองนะ เฮ้ย แสดงว่าพี่ๆใช้กันแล้ว ดีครับ ดี เทรนโลกที่ห้าแล้วที่รักของแอดมินอุ้ย
โอ้ยจริงเหรอ
มันไปเทรนโลกได้ไงครับเนี่ย มันเกินไปเปล่า
มันเกินไปไหม
มันเกินไปไหม พี่ๆพอใจไหมครับ โอเคครับ พี่ๆเขาพยักหน้าแล้วครับ เรารอดแล้วฮะงานนี้
อันดับสี่แล้วสี่
อู้ว่าไง ว่าไง ว่าไง เอิดเลยปะ
อืมไปเลย
ตอนนี้น้ำจะท่วม Shopee มีเรือดำน้ำขายไหม อืม ครับ จินถามว่าโพสต์ในแต่ละโพสต์แคปชั่นไม่พอหรอถึงต้องต่อในคอมเมนต์ หึ จินอยากถามว่า อ๋อ เออ คิดว่านะครับ คิดว่านะที่มันต่อในคอมเมนต์กันเพราะว่า Twitter มันจำกัดข้อความปะ <laughs> เออฉันอยากไปเข้าห้องน้ำแต่ก็อยากฟังสเปซช่วยด้วย ครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะต้องไปแล้วนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เก้าเก้า วันช็อปแห่งปีนะครับ Shopee เขาจะมีแจกโค้ดลดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีสินค้าราคา เก้า บาทแล้วก็ถูกมาก และมีโค้ดส่งฟรีอีกเพียบนะครับผม อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ ฝากผลงานตัวเองด้วยจ้า โอเคฮะ ทุกคนครับก็ฝากผลงานด้วยฮะ ผมมีผลงานอะไรวะ ไม่มีอะ
ไม่
อ๋อมีมี Club Friday มี Club Friday แล้วก็มีงานมีตฝากไว้ด้วยครับขับสะพานไฟโหใกล้ออนแล้วนะครับ
สะพานไฟที่จะออน
พูดมาเป็นปีแล้ว
จะถึงแล้ว
ใช่
สัปดาห์หน้า
ซึ่งเราถ่ายทำตอนธันวาปีที่แล้วนะ
อ่า
ซึ่งจะได้ออนตอนกันยาปีนี้
แล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะเซอร์ไพรส์รอลุ้นเลย
ครับผม เซอร์ไพรส์ผมด้วย อะไรเนี่ย โปรเจกต์อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อมีโปรเจกต์ที่จะเซอร์ไพรส์อีกเพียบครับ รอติดตามทาง อ่า ผู้จัดการผมเองนะครับ เขาจะค่อยๆ spread ของเขาอยู่แล้วแหละ เรื่อยๆฮะ
ก็เธอเปลี่ยนโปรไฟล์ทำไมใน Twitter อะมันจะต้องมีอะไรไหม เออ
ปัญหาคือไม่มี แต่ว่าอาจจะมีอะไรก็ได้ อ่ะ มันอาจจะมีอะไรก็ได้ในนั้น แต่ว่าผมแค่เบื่อรูปตัวเองเฉยๆ หลักๆแล้วก็คือแค่เบื่อแล้วก็เลยหารูปเปลี่ยน คนเขาก็ไปแบบ เฮ้ย เฮ้ย จงซอกหรือเปล่า ดูจนอิน อ๋อ ผมเองครับ
เฮ้ยเอออีกแล้วเห็นไหม
เฉลยเลยครับ ผมเองฮะ ใน ไอ จี บอยิน สปอยซีรีส์เรื่องหน้า โอน สามพัน
น้อยไป
ซื้อ ซื้อผมซะแพงเลย พันหนึ่งก็พอผมทอนได้ด้วย อืม อ่ะ ทุกคน ก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของชม ขอยัง โทษที โทษทีฮะ อ๋อ พี่พิมพ์ผิดอ่ะ ผมก็แล้ว โอเคฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Shopee เก้าเก้า ศึกด้อมช็อปเดือดนะครับ ถ้าเกิดด้อมเราชนะเนี่ยจะได้วิดีโอคอลแบบหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะครับ ก็เก็บไว้เล่นนะฮะ ฝากไว้ให้คิส อ่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ ว่าจะเป็นลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็สินค้าราคา เก้า บาท สำหรับใครที่ต้องการสินค้านะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับผมเพื่อตอบโจทย์นะฮะ มีโค้ดส่งฟรีอีกเพียบนะครับ อย่าลืมมาช็อปกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า